ดีมา อุ๊ย มันจะมีคนมาอีกป่ะทุกคน บอทมันร้องอ่ะนั่นไงคุณจบ อุ๊ยอะไรอ่ะวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ยยิงเลยกัน ยิงเลยกันโดนโดนโดนข้อเท้า ยิงเลยกันมันจะโยกก่อนมันจะโยกจะโยกขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายใช่ไหม นี่นี่ขวาซ้ายขวาซ้าย นี่เห็นไหมน้องเห็นนี่ไหมน้อง <laughs> ออกตาย ก็กราบสวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมชาลีหกเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น ArenaBreakout ในโหมดปิดกั้นในแผนที่ ไร่กันนะทุกคนโดยวันนี้เนี่ยเราจะมาในเซตสามหมื่นนะเซตสามหมื่นที่เป็นบัตรอะ มาดูกันว่าเราเนี่ย ถ้า เราจะรอดได้หรือเปล่า ไอ้ <laughs> เหี้ยเป็นที่อะไรวะเนี่ยเออ สามหมื่นเนี่ยจะได้ออกกี่แสนกันนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันครับหากคุณลองมองหาร้านเติมเกมคุณภาพผมแนะนำ ZGoldTH เติมได้ทั้งเกมมือถือและ พี ซี ไม่ว่าจะเป็น ArenaBreakout อาร์ วี Free Fire พับ จี Mobile หรือ Valorant และสามารถเติมเองได้ในเว็บด้วยระบบอัตโนมัติเพียงแค่ใช้ Use ไอ ดี และอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับที่เพจ ZGoldTH ลิงก์อยู่ใต้คลิป อุ๊ยเกิดตรงนี้ด้วยคนเอ้ยโอเคเดี๋ยววิ่งไปบ้านพักเลยเพื่อที่จะเปิดกุญแจนะ ในตานี้เนี่ยเรามาคนเดียวนะอืมเหมือนจะมีคนวิ่งตามหลังเรามาทุกคนเอาแล้วไง มันมีคนวิ่งตามหลังเรามา หรือเปล่า เหมือนจะไม่มาเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันเข้าได้ไหมเฮ้ยหืมยิงสักหน่อยแล้วกันโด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 น เจ็บละสิโดนหัวไหล่เมื่อกี้ <laughs> ทุกคนใจเย็นนะเราอยู่ข้างในตั้งรับ ได้เปรียบ เขาอยู่ข้างนอกยังไงเขาก็ต้องวิ่งเข้ามาหาเราข้างในยิงเลยกัน ยิงเลยกันโดนโดนโดนข้อเท้า ยิงเลยกันมันจะโยกก่อนมันจะโยกจะโยกขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายใช่ไหม นี่นี่ขวาซ้ายขวาซ้าย นี่เห็นไหมน้องเห็นนี่ไหมน้อง <laughs> ออกตาย <laughs> เนี่ยมันหนีเลยว่ะทุกคนมัน เอ้ย ให้เรายงเราโยกซะหน่อยเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเปิดนี้ก่อนนะเผื่อซีดีมา อุ๊ย มันจะมีคนมาอีกป่ะทุกคน บอทมันร้องอ่ะนั่นไงกุญจงกุญแจไง เอาเรื่องทุกคน ใช้ได้อยู่แล้วจังหวะนี้ เก็บของเก็บของ อืม เหมือนบอทจะยิงคนนะตรงนั้น ซึ่งแน่นอนแหละแล้วบอทมันขึ้นมาไงไอ้หมอนี่ อย่าพึ่งโอ๊ย มึงเอ้า ทำไมไม่ตาย ยิงโดนหัวแท้ๆไม่ตายเฉยทุกคน เป็นไปได้ อันนี้ก็ชุดดอนนะทุกคนชุดสูตรสุดเท่ทุกคน ชุดสูตรคนเท่เลย เออแล้วเสียงอะไรปองแปงปองแปงกระจกมันแตกได้ไงวะเนี่ย หรือว่ามีสไนยิงมาจากฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าฝั่งตรงข้ามนี่ ไหนเลย โอเค เดี๋ยวเติมกระสุนให้เรียบร้อยนะแล้วก็จะเข้าไปในห้องเซฟกันละ โหยิงกันยับเลยว่ะ ใช่ปะ มีเสียงสกาปะหนึ่งกระบอก แล้วปืนปืนบอท เดี๋ยวเราเคลียร์เอ้ยฝั่งขวาก็มา ฝั่งขวานี่มีเสียงอันนี้นะคนเสียงระเบิดนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะจังหวะนี้อ่ะ โอเค เรียบร้อย เปิด ไหนดูซิ อืมข้างหน้าเรามีคลื่นนะหน้าบ้าน ทางเนินลงมา มาเลย ของแดงเป็นของพี่ โอ้โห ทุกคนมัน มันเกลือ ทำใจ ช่วงนี้มันเกลือจังวะบ้านพัก ไอ้ทวนปึ๊บ โอ้โห เอากุญแจก็ได้นะถ้าเกิด ไม่มีของลงของแดงให้เราเนี่ย เหมือนข้างหน้าจะขยับนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บอืม เปิดเลย ขนเสื้อก่อน <coughs> โอ้โหเฮ้ยโอ้ได้อยู่เท่าไหร่สองห้าสองหมื่นห้าทุกคน สองดอกสองดอกแล้วไปตรงนี้ต่อ ฝนตกหนักนะทุกคนช่วงนี้ระวัง รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ผมแล้วก็เป็นหวัดเพิ่งหายมา ไม่ไม่กี่วันเอง เอ้ยโอ้โหกุญแจสามดอกปะบ้านนี้ มันจะโหดเกินไปไหมอ่ะ เกิด มัน บั๊กหรือเปล่าทุกคน บั๊กกุญแจหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาจริงทุกคน ไปลองแปลงร่างเลย เปิดดีนะเริ่มติดใจแล้วบ้านพักเนี่ย ดอกของดีเกิน เดี๋ยวครับปึ๊บอุ้ย อันนี้มันที่จับฟอร์ใช่ปะ ใช้ได้อยู่นะสองสามพันนะ อืม สามพันจริงด้วย เดี๋ยวเราจะย้าย อันนี้ห้าพันเหรอ เดี๋ยวเอาฟอร์กับเงินลงมาปะ คลายฟอร์เอ้ยเอาที่จับโอเค หนุ่มน้อยคนนี้ใช้ปืนอะไรทุกคน สกา เข้ามาเซตการ์ดเหมือนเราเลยก่อน วันนี้น่าจะเป็นเซตสามเหมือนเหมือนเรา แต่เขาได้ปืนดีกว่าเราอยู่นะ มาหมดทุกคน ผลต่อตรงนี้อ่ะ ปึ๊บโอ้ แก้ปวดเยอะจัง โอเคเหมือนผมจะได้ยินเสียง เอ็ม โฟร์ นะ ข้างหน้าเรา ไม่แน่ใจว่า เอ็ม โฟร์ หรือ เอช โฟร์ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ดีกว่า ไหนลูกพี่ อืม เขาวิ่งลงมาหาเราทุกคน ใจเย็นเลยนะจังหวะนี้ ไม่จำเป็น เราอาจจะให้เขาวิ่งเข้ามาบวกกับเราตรงๆดีกว่า อืม มันรีแม็กอะมันรีแม็กทุกคน ดัก อุ้ย ไอ้นี่มันยักยักโอ้โหยิงเข้าหน้าเต็มๆแล้วคน ยิงเข้าหน้าเต็มๆทำไมไม่ตายวะ เดี๋ยวดูทุกคนผมยิงเข้าหน้ามันจริงๆนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ้โห หืม โอเค ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวตายใหม่อีกรอบนึง แม่แต่ดวงดีใช่ไหมเมื่อกี้ได้กุญแจสามดอกเลยนะ มันจะมีเสียงครับบอลนะก่อน โอ้ หืมยิงไม่เลี้ยงเลยหมอนี่ ระเบิดอีกอ่าระเบิดควันนะ บอทเยอะจริง ข้างบนนี่เป็นบอทปะ เอียงเอียงเอียง เดี๋ยวก่อน ปึ๊บโอเค บอทนะ ฮ่า ขอซีดีหน่อยพี่อุ้ย ซ้อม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  ผมพยายามที่จะฝึกเอียงยิงอยู่ตรงนั้น เอียงฟึบฟับฟึบฟับ แล้วก็ ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆมัน น่าจะทำยากพอสมควร โอเค เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในก่อนเลยปึ๊บ อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย กุญแจห้องรับรองแขกหลักโมเตล เอาแล้วไงทุกคน อือหือกุญแจแปดแสนนี่เอ้ย บ้านเลยวะเนี่ย ทำไมดวงเรามันดีขนาดนี้ทุกคน ดวงเรามันดีกันไปปะอุ้ย กุญแจสองดอก เย้ย ตาเมื่อกี้ก็สามดอกตานี้สองดอกแล้วก่อน นี่ยังไม่หมดเลยนะข้างล่างอาจจะมีเสื้อมีอะไรอยู่ทุกคน เฮีย มันเวอร์แบบ rate ดอกกุญแจบ้านนี้เวอร์จริงทุกคนแนะนำนะให้มาเปิด แนะนำให้แวะเข้ามาก่อน มันดีกระสุนว่ะ บอท ยิงหน่อยดียิงหน่อยดีทุกคนยิงหน่อยดี เดี๋ยวเขาไปดูข้างในก่อนเผื่อมีของแดงนะถ้ามีของแดงออกเป็นล้านเนี้ยเนี่ย ปึ๊บ โอเคเปิดเลย โอ้โห แต่เซฟนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ มันลุ้นกุญแจได้อยู่คนบ้านนี้ เฮ้ย เอาหมดละเฮ้ย ซี พี ยู เผื่อมีของทองนะ โอ้โหแปดแสนว่ะ ผมดรอปดรอปได้สองชิ้นแล้วนะสำหรับกุญแจแปดแสน แต่อันนี้ก็ยังไม่มาให้ผมสักทีนะ ไอ ซีดีเนี่ย แต่ก็น่าจะใกล้แล้วแหละทุกคน คิดว่า ต้องมีสักวันนะที่มันจะมาปึ๊บ เดี๋ยวไปดู โอเคกระสุนหมดกันแล้วก่อน เอามากินเล่นๆนะทุกคนให้มันออกร้านนะตาเนี่ย ผมจะพยายามไม่ตายนะเพื่อให้มัน ออกร้านให้ได้ทุกคน แล้วก็เราจะหาของเพื่อไปแบบเพิ่มมูลค่า ให้ถึงร้านปึ๊บ แล้วก็ เสื้อเกราะตัวนี้ น่าจะแพงกว่าไหม เสื้อเกราะตัวนี้มัน มันแพงกว่าอยู่แล้ว อันนั้นน่าจะห้าพันนะที่เราใส่อยู่ โอเคดูตรงนี้ มีกุญแจปะเนี่ย อืม นี่ทุกคน มันไม่มานะ <laughs> เราก็จะโลภเกินไปหรือเปล่าทุกคน ที่เราจะเอากุญแจ ไร้ดอกจัง โอเคไหมเอ้ย ดูตรงนี้ทุกคนเผื่อเจอ target mod นะ ปึ๊บปึ๊บ ของค่อนข้างที่จะขี้โกงขี้กากเลยทุกคน ตำรวจมาปิดไว้ก่อน เปิด ปึ๊บ โอ้โหสองศูนย์หนึ่ง ครบสูตรเลยทุกคนแล้วเข้าโมเตลได้แล้วตอนเนี้ย <laughs> เก้าแสนหกแล้วทุกคนตอนนี้ เออทุกคน ดวงผมมันดีเกินไปป่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวขึ้นไปเปิดกุญแจตรง ตรงห้องข้างบนก่อนนะ เราก็ไม่ควรมองข้ามห้องนี้เหมือนกันนะทุกคน ผมเคยได้ไอ้ กล้องจับความร้อนอะที่ว่าสองแสนกว่าจากห้องนี้แหละมันวางตรงพื้นเนี่ยตรงนี้เลย ตรงนี้ เหมือนตอนนี้เราจะเกลือนะทุกคน ดูของในกล่องกันนะ ฟึบฟ้าฟึบฟ้า ฟึบ โอ้โหทุกคนเกลือนะจังหวะนี้ ดูในกล่องนะกล่องนี้ยา เฮ้ย ใครวะ มันจะมีคนมาไหมก่อน ไอ้หมอนี่ คนหรือเปล่าทุกคน ใจเย็นเด้ออย่าเพิ่งเข้ามาหากันนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ตัวเคลียร์อะไรเรียบร้อยก่อน ตายนี่ผมว่าผม ไม่เน้นบวกคนดีกว่า เน้นเก็บของให้ถึงร้านแล้วก็ วิ่งออกเลย อุ๊ยอันนี้ เอฟ สองพัน อันนี้เฮ้ยหนึ่งหมื่น เอ็ม เค สิบสี่ โห ชิบหายแล้วคน ดอกของดีกันไปปะ หกพัน ปึ๊บ โอเค ใช่ไหมทุกคน เพิ่มมูลคงมูลค่าให้พวกเราหมดเลยนะ รวยรวยตอนนี้ เฮ้ย โอเคขยงขยะนะทุกคนแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะเราได้ชิ้นนี้มาแล้วก็ ออกร้านแน่ทุกคนตอนนี้ คลิปนี้มันจะน่าเบื่อเกินไปป่ะทุกคน ทุกคนมาดูผมดวงดีนะทุกคนมาดูผมเก็บของนี่ <laughs> เออนานๆทีให้ผมดวงดีบ้างทุกคน นี่นี่ทิ้งเลย นี่จะเป็นเสียงบอทนะยิงกันอยู่ข้างล่างอยู่ด้านหลัง เพราะว่าผมมีประสบการณ์อยู่ตรงนั้นมัน บอทมันชุบชุมทุกคน มันชอบยิงกันนะ ถ้าเผื่อของแดงออกจาก airdrop ไม่ทำไงทุกคน โอ้ยโอ้โหแดงจริง จังหวะนี้แดงจริง หมื่นหนึ่งนะ เก็บเลยแล้วกันไอ้กล่องนี่มัน ไม่รู้ว่าเอาไปแลกอะไรทุกคนผมไม่เอาแล้วกัน อ๋อ ของเราเยอะทุกคนแต่ว่า เราไม่มีช่องเก็บนะ ดูซิเอ้ย นาฬิกาว่ะ อยากได้นาฬิกาอยู่เด้อทุกคนอยากได้นาฬิกาอยู่เด้อ เดี๋ยวจะเก็บไม่ได้ก็ไม่เอาละกันนะคน เดี๋ยวดูช่องนี้ต่อ ช่องนี้เป็นของจีปาถะปะ ไม่น่ามีของแดงแล้วนะช่องนี้ โอเคเป็นพวกตรงพวกน้ำ ของกระสุนเอ้ยโอ้โหแต่ว่า มันมาแค่เก้าเมตรเองว่ะ ห้าเมตรมันก็ไม่คุ้มเลยทุกคน โอเคทางออกอยู่ประมาณนั้น ออกเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเสียเวลามากเกินไปนะ ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรเนี่ยผมก็จะ ก็จะไม่ตัดให้ลงก็จะตัดไปทางออกเลยแต่ถ้าเกิดเจอคนเจอ target bot เจออะไรอย่างเงี้ยก็ จะตัดไม่ดูคนไปไปลุย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทุกคนมาดูผมดวงดีนะตาเนี่ยนะคน <laughs> เยี่ยบ้านพักเนี่ย rate drop กุญแจเวอร์จริงทุกคนดูดิออกร้านเลยทุกคน โอ้โห คนไม่ได้ยิงทุกคนฟาร์มอย่างเดียวเลยออกร้านเฉย แม่ไม่เจอคนสักตัวเลยนะ ก็ ขอบคุณผู้ชมจริงๆนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับนะครับแล้วก็ ฝากรบกวนนิดนึงช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะใกล้จะ สองพัน subscribe แล้วอีกประมาณสามร้อย สามสิบสอง โอเค ขอบคุณทุกคนครับ ตอนนี้บ๊ายบาย จุ๊บๆ